สวัสดีครับใน channel ก่อยาว <laughs> วันนี้วางปลาเสร็จค่ำเลย อยู่ที่อ่าง ทะเลอันดามัน <laughs> วันนี้ยังอยู่ในอ่างหาวอยู่เลย ไม่ได้ถึงบ้านง่ายวันนี้เพิ่งวางปลาเสร็จมื้อตะกี้เนี่ย วางก็ไม่ปลาก็มันไม่ได้อยู่ในอวนเลยศูนย์หมดเลยวันนี้ <laughs> ธรรมดาได้ไม่ได้ก็ต้องทำ <laughs> วันนี้ได้ วาง3 โมงได้90กว่าถ่ายวันนี้ <laughs> ชีพปลามงก็ธรรมดา ได้ไม่ได้ก็ต้องหาจนได้ ถ้ามันไม่ได้ก็จำเป็น เรามันลูกชาวเลแล้วได้เครื่องไม้เครื่องมือบางทีก็มีโซน่าโซไลก็มีบางทีเราจับได้แต่ว่าบางทีเราวางไป อวนมันพลือหมดข้างล่างเนาะ ก็ไม่ได้กินก็มีบางทีวาง อวนชิ้นใหญ่จะเก็บขึ้นมามีแต่น้ำกับอวนขึ้นมามันมีปลาแต่ตัวก็มี <laughs> ชีวิตชาวเลธรรมดา เดือนก็สวยวันนี้ <laughs>
แม่ไม่เห็นแล้ว
มืดหมดแล้ว ตะวันลับเกาะภูเก็ตอีกแล้ววันนี้ ยังอยู่ในอ่าว ทะเลอันดามันอยู่เลย วันนี้ยังไม่ได้ถึงบ้านง่ายวันนี้ <laughs> ไม่ได้ไปอ่าวไทยอยู่อ่าวอันดามัน <laughs> จะไปอยู่ทะเลอันดามัน ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนี่ channel เกาะยาวช่อง YouTube นะครับ สวัสดีนะครับ